สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพนมนะคะ วันนี้ครูพนมจะพาเด็กๆมา ฝึกเล่านิทานโดยผ่านกิจกรรมศิลปะนะคะสิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมก็คือ marker เหมือนคุณครูพนมก็ได้ หรือจะเป็นดินสอก็ได้นะคะ แล้วก็ กระดาษ A4 ค่ะเด็กๆนี่กระดาษ A4 นะคะครูพนมเตรียมเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะเตรียมกันหรือยัง ครูพนมให้เวลาเด็กๆเตรียมกระดาษแล้วก็ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูพนมร้องเพลงรอหนึ่งรอบนะคะ โอเคนะคะ เด็กๆไปเตรียมมาเลย เดี๋ยวร้องเพลงรอนะ โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ เจ้าหมา เจ้าหมาเด็กๆทำแบบนี้นะคะ เจ้าหมา หางงอ กอดคอโยกเยกอีกรอบนึงนะคะ โยกเยกเอ่ยน้ำเด็กๆทำแบบนี้นะ น้ำท่วมเมฆกระต่ายพี่กระต่ายมีสองตัว กระต่ายลอยคอ เจ้าหมา หางงอ เจ้าหมาหางงอ กอดคอโยกเยกเอาละค่ะเด็กๆ เตรียมของพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มต้นกันเลย เอาละนะคะ ดูก่อนนะคะ มีดาวดวงหนึ่ง เป็นรูปทรงกลม ดาวดวงนี้เป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะเด็กๆดาวดวงนี้มีชื่อดาวว่า ดาว อะไรคะ เอนอ ปอเนปจอ อูนอจูน ดาวเนปจูนนั่นเอง บนดาวเนปจูนเนี่ยนะคะ มีอากาศที่สดชื่นแจ่มใส ข่าวนี้ก็มาถึงโลกมนุษย์เราทำให้มีนักบินอวกาศอยากขึ้นไปสำรวจบนดาวเนปจูนแห่งนี้ นักบินก็เลยขับยานอวกาศไปจอดบน ดาวเนปจูน เด็กๆคะยานอวกาศ ก็ได้จอดลงไปแล้วเป็นรูปวงรีนั่นเอง บนยานอวกาศนี้ก็จะมีนักบินคนที่หนึ่ง นักบินคนที่สอง นักบินคนที่หนึ่งกับนักบินคนที่สองนะคะ ก็ บินไปกันสองคน นักบินคนที่สองก็เลยบอกนักบินคนที่หนึ่งว่า นักบินคนที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ เธอน่ะลงไปสำรวจบนดาวเนปจูนดูสิว่าบนดาวนี้มีอะไรบ้าง นักบินคนที่หนึ่ง ก็บอกกับเพื่อนว่าได้สิได้สิเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจรอบๆดาวเนปจูนนะ ว่าแล้วนักบินคนที่หนึ่งก็เดินออกไปจากยานอวกาศไปสำรวจ บน ดาวเนปจูน ส่วนนักบินคนที่สองก็รอเพื่อนนานมากเลยเพื่อนก็ไม่มาสักทีก็เลยเดินออกจากยานอวกาศ ไปสำรวจบนดาวเนปจูนเช่นกัน บริเวณรอบๆดาวเนปจูนก็มีอากาศสดชื่นแจ่มใส พื้นผิวสวยงามทีนี้นักบินอวกาศทั้งสองก็เลยคุยกันว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจบนดาวเนปจูนนะ ว่าแล้วดาวเนปจูนคนที่หนึ่งก็ได้เดินขึ้นไป สำรวจบนดาวเนปจูนเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ว้าวอากาศสดชื่นแจ่มใสจังเลย เสร็จแล้วก็เดินกลับลงมาเดินกลับลงมาเดินลงมาเดินลงมา โห เดินทางตั้งไกลเลยอะเหนื่อยจังเลยแล้วนักบินคนที่หนึ่งก็ได้นั่งพักตรงนี้ แล้วนักบินคนที่สองก็สังเกตดูเอ๊ะทำไมนักบินคนที่หนึ่งขึ้นไปบนดาวเนปจูนแล้ว ทำไมไม่ลงมาสักทีว่าแล้วนักบินคนที่สอง ก็ได้เดินขึ้นไปสำรวจด้านบนมั่งเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปแล้วก็เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาโอ้ อากาศสดชื่นแจ่มใสจังเลย เสร็จแล้วนักบินคนที่หนึ่งก็หายเหนื่อยแล้วค่ะเด็กๆก็ได้เดินทางลงมาสำรวจด้านล่างมั่ง โอ้ด้านล่างก็สวยไม่เบาเหมือนกัน เดี๋ยว พี่นักบินคนที่หนึ่งจะพาเด็กๆเดินลงไปสำรวจด้านล่างนะคะพร้อมเดินลงมาพร้อมกันเลยเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาโอ้โห ด้านล่างก็สวยไม่แพ้กันเลย ว่าแล้วนักบินคนที่หนึ่งก็ เดินจะขึ้นไปชวนเพื่อนมาดูด้านล่างมั่งเสร็จแล้วก็เดินตรงมาดูฝั่งนี้มั่งโอ้โห บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส ว่าแล้ว นักบินก็เดินลงไปดูข้างล่างอีกเดินลงไปเดินลงไปแล้วก็เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาโอ้โห จุดแต่ละจุดสวยงามมากๆเลยว่าแล้วนักบินคนที่หนึ่งก็วิ่งขึ้นไป หานักบินคนที่สอง เสร็จแล้วก็เลยชวนกันบอกว่าเอางี้เอางี้เดี๋ยวเรากลับไปโลกมนุษย์ไปชวนเด็กๆมาเที่ยวบนดาวเนปจูนกันดีกว่า ว่าแล้วเพื่อนๆนักบินอวกาศสองคนก็กลับมาบนโลกมนุษย์เด็กๆดูสิคะกลับมาแล้วนักบินกลับมาแล้ว ดูสิกลายเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆตอบได้หรือยังเอ่ย ใครตอบได้แล้วใครเห็นแล้วนะคะ ช่วยคอมเมนต์ตอบใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เด็กๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วถ้าไม่อยากพลาดนะคะนิทานเรื่องต่อไปของคุณครูพระนมนะให้เด็กๆกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่ค่ะ วันนี้ หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะพี่บ๊ายบายแล้วพี่หมูไปแล้วนะบ๊ายบาย